ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe Award ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม โดยที่ในสาขานี้ยังมีภาพยนตร์เข้าชิงอีก 5 เรื่อง ได้แก่ Argo แอนิเมชันข้ามเวลาแสนมหัศจรรย์ที่เล่าถึงเด็กชายวัย 10 ขวบ จากอนาคตอันสงบสุขที่เผลอย้อนเวลากลับมาในปี 2075 และพบว่าโลกกำลังตกอยู่ในอันตรายครั้งใหญ่ ต่อมา Elio แอนิเมชันผจญภัยข้ามอวกาศที่เล่าถึงเด็กชายที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการบนโลกก่อนที่เขาจะโดนลักพาตัวไปโดยเหล่าเอเลี่ยนเพราะถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้นำจากดาวโลก ถัดมาคือ K-pop Demon Hunter แอนิเมชันเพลงสุดไวรัลที่เล่าถึงวงเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ชื่อดังที่เบื้องหลังพวกเธอคือนักล่าปีศาจและต้องประชันหน้ากับวงบอยแบนด์น้องใหม่ที่เป็นปีศาจปลอมตัวมา เรื่องต่อมา Little Amari or the Character of Rain แอนิเมชันแสนงดงามที่เล่าถึงเด็กหญิงที่สงสัยใคร่รู้ และตั้งคำถามกับทุกอย่างรอบตัวเธอ หลังจากที่ได้ลิ้มรสช็อกโกแลตและเรื่องสุดท้ายซูโทเปีย 2 แอนิเมชันภาคต่อของนครสัตว์แสนสนุกที่เล่าถึงคู่หูตำรวจจิ้งจอกกับกระต่ายที่ต้องไขคดีสัตว์เลื้อยคลานที่หายหน้าจากนครสัตว์ไปกว่า 100 ปีไปพร้อมๆกับการต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้ได้ เอาจริงๆทุกเรื่องสุดยอดหมดเลยนะ ถ้าไม่ message ดีมากๆ ก็มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมกันสุดๆ ซึ่งงานประกาศรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2026 ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเรื่องไหนจะคว้ารางวัลนี้ไป ทุกคนเชียร์เรื่องไหนกันบ้างมาคอมเมนต์กันนะ